สวัสดีครับผมเคนจิวันนี้ผมจะกลับมาเล่น FC Mobile นะครับมาดูกันเลยว่าเคนจิคนนี้จะชนะเอ้ยชนะหรือไม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องเค็นจิชาเลนไอ้กดไลค์ให้กับคลิปนี้ถ้าคุณรู้สึกสนุกอย่าลืมแชร์คลิปนี้ไม่ให้เพื่อนของคุณ เฮ้ยทีมนั้นมีอาชาอาชาแบบผมินทันใครเนี่ยยังเล่นมาหัดจัดรู้ดูนะเอ้ยแหลกแหลกแหลกทุกคนช่วยเรยวครับผมแหลกนี่หมุนหมุนตัวแอนแอนแอนตนี้เอ้านี่เดี๋ยวแย่งคืนเลยเอ้โหแย่งไม่ได้เฉยจังหวะนี่นะครับนี่ผมลืมพาไปดูทีมเลยเดี๋ยวผมเล่นตอนนี้รอบนี้เสร็จแล้วผมพาไปดู นี่ผมเปิดไปด้านนู้นโอ้ยอะไรเนี่ยชินาวิ่งวิ่งชินาวิ่งหยอกหยอกสโคสโคสโคสจุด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 เฮ้ยเพิ่งเปิดมาจะเล่นกันเลยเหรอครับตอก้นวิ่งวิ่งสับวิ่งสับวิ่งจังหวะนี้เข้าไม่เข้าไปแล้วครับสุดสวย เป็นไงล่ะฮาฮจังหวะนี้ครับไปเยือนเขาแบบโค้กเอ็ดแล้วช่วยแล้วผมจะเอ็ผมจะหมดก่อนไหมไม่คิโลราดักได้ส่งให้คนนี้ใครไม่รู้ห awesome> ูกดผิดนะครับจังกดผิดช right ื่อผมได้คิมคิมมี่คิมมี่ใครอะผมไม่รู้จักเลย คิม,มโฮ<ห>้ยเจเลนเชงโอ้ลืมไปราวินยาทางขวาใช่ไหมผมจำไม่ได้ชูเกอร์ชูเกอร์ป <c oughs> ิงอุย้ยไม่เข้าอ่ะใครเนี่ยชิมิเชล ชิไมเพื่อนนะครับผมหยอกแต่สำหรับทีมเขาเป็นชิม,มิเชลชมมเพราะเขาเซฟลูกผมไม่ได้ลูกหนึ่งซึ่งมันตัดก็บชมิมหมเพื่อนมากเดี๋ยวผมเล่นเช้งโชว์ผมเล่นเช้งโชว์นะครับจังหวะนี้เอา้าเอา้าเกือบได้อะไรของเขานะโอ้หมดเวลา เรียบร้อยหมดเวลาแมตช์ผมเหลือ11เปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมแยังน่ะครับแยังนะ่ะนี่โยเปลี่ยนเลนส่งม,มาให้จีนโนละเอา้าจีนโนไซ อันนี้ผมไม่ได้ลองโกดเองเลยตรงเปิดไปให้จีโนล่า <ol> พร้อมยิงยังหะหามุมไม่ครดีไปดีโออะไรเนี่ยคนกำลังเลี้ยงมาส,สวยๆขอสองลูกก่อนเดี๋ยวผมให้คุณยิงเลยจะยิง <go> รอบเป้าเลยก็ได้นี่มีคนบอกให้ส่งมากองหน้าเราเอง เฮ้ยดูแลแหลกแหลกเขาอย่างนี้นี่เองอย,อย,ยิงเข้าช็อตตรงนี้โอ้หมัไม่ใช่ตูดรับเดนเชงโอ้มันรับเลนเชงได้ไงหรือว่าผมเยนเชงผิดย้อนกมไปแล้วฮึโอยโอ,ยโอย้อะไรอ่ะอะไรนี่จิมมี่เชลมันเซฟได้ไงก่อน ผู้เล่นนะครับมันไม่ได้เซฟผมยิงชนพานเฮ้ยดาวฟินย่าส่งให้ใครเนะนี่ยทิมมี่ขออีกลูกขออีกลูก,ออก,ลกเดี๋ยวเดี<ๆ>๋ยวขอให้พี่ยิงเลยเฮ้ยแหลกแหลกไเป็นไรเนะี่ยแหลกโอ้ส่งไปแฟระกลัำนี่เปิดคนช่วยช่วยแย่งเลย กาก้าโอ้กูกูกาก้ารับไม่ได้จังหวะนี้ครับแฟงไร้ไกาดไร้กาดจริงๆนะครับไร้กาดร,รู้จับชื่อกอะไรนี่เปิดข้ามหัวเพื่อนร่มทีมตัวเองเบรดีเบรดีโอ้เรียบร้อยน,นะครับพุเวลาพอดี เดีย๋ยวผมพาไปดูทีมผมนะครับทีมผมที่ไม่ได้เล่นนานโอวไม่ถึงร้อยสิบเชื่อไหมครับโอวีอม่ถึง,งร้อยสิบเป็นหนึ่งร้อยห้าด้วยซ้ำเยได้เลื่อนชั้นแล้วปโปรนะครับปโป,โปโรผมโปรเพย์ ผมโหดไงผมโหดคนคิดว่าผมเป็นมือใหม่เหรอเนี่ยผมไม่ใช่มือใหม่ครับเนี่ยผมพาไปดูพิมพ์พายมผมประกอบไปด้วยจีโนไซต์จีโนล่าดาววอร์สต้าวอร์ชูเกอร์ลาฟินยา เปดิเปริเปดิอยู่อยู่ทีมวกับคนนี้นะครับกูกูกาก้าปอคนกวาดิออนแฟงไลกาดสมชื่อคิมมินอยคิมมินจงผมไม่มีตัวมาเล่นนะครับเลวิสผมก็ตรงนี้ผมก็ไม่มีตัวมาเล่นกับเชอร์เปนตัวนี้ผมว่าเหนียวนะครับตัวนี้ผมเหนียวเดี๋ยวเทน แอนโทนีใครเนี่ยชื่อแอนโทนี่ยอเห็นเลยใครทีมย,ยิบแมนเห็ยนยิบแหนนี่โหดเลยไปเล่นอีกรอบกันนะครับโปรวีผมเป็นโปรโผมโหดผมโหดกดพร้อมเลยอฮ้ยนี่มันใครเนี่ยผม ออบจ้าคุ้นๆกับหน้าพี่ชายคนนี้มากเลยรู้สิผมจะเดาถูกไหมผมไม่บอกคนหรอกว่าผมเดาวว่าอะไร ลินโคลมีอะไรโอ้โหมิลินโคลอกซาอีกว่าแล้วว่ามิลินงานนี้ที่น้องมาผมจะไปลองโก้เขานะครับว่าเหนียวไหมผมแค่ไปซื้อเพราะผมไม่มีตัง วันนี้อนเสียบเลยผมไม่มีตัวเล่นนะครับผมเป็นสายฟรีแทงหลังหยา่าเ <c oughs> ฮ้ยเข,ขาเขมีโซคัเตสเขามีโซคัเตสเฮ้ยจะเล่นกันอย่างนี้เลยหรอเล่นกันอย่างนี้เลยหรอ <c oughs> นี่หลายการหลายการนี่ลาฟินยาผาขึ้นคิมเขาเล่นฟูลไอคอนเหรอนี่เป็นไง เลี้ยงโหดโอ้โหกดช้าไปช้าไปขอดักบอลดักบอลเอ้ย <c oughs> อย่าพึ่องอย่าพึ่งใจเย็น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 ใจเยน็นปุ้ย ลำหน้าโอเคลำหน้าลำหน้าลำหน้าโอเคครับเบ็ดผมเลือก้าวไปทางนี้ผีแดงนูโคตนแน่นอโอ้โดนแย่งดูสิล้มโอ้มันโหดจัง ขอใครตกคนยิงก็ได้ทิดมาถึงทีมเราไม่ล้ำไม่ล้ำไม่ล้ำเฮ้ยไม่ต้องเลยโอ้ฟาวฟาว,ฟาวไม่จานจานฟาวเอ้ยจานโอ้อันครั้งนี้เราต้องได้ั่งนูน้นไปโอ้จานผมจุดโทษได้ไหม อาอย่างน้อยก็ได้คุณเฮ้ยยิงโอ้ยิงเบาไปอ่ะโหดจังครับพี่ไปเลยไปโหเข้าตกเข้ามือซาวิก ครึ่งแรกไม่มีใครได้ยิงนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ไปผมเสียดแดมแน่ผมพึ่งอ,อัพอพแรงมาสดๆใหม่ๆไปแทงกวาดิโอนมามีตัวตัวช่วยแย่ง เอ้ยสกอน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 ตก้นท่านี้รับเราไม่ได้ผมขายโกดุนีทิ้งไปชีบบไปชีบบด่าวด่าวด่าวดาวลุตลุดลุตโอ้อะไรเนี่ยท,ทุกคนมาเป็นใจช่วยผมหน่อยด้วยการกดไลค์ เฝ้าอย่าเฝ้าเฮ้ยเฮ้ยซ้ำซ้ำโอ้ซิกเซเว่นทำลาพินเนี่ยโอ,โอ้โอ้ไม่เข้าอะไรเนี่ย นี่ผมกดบุกเลยผมกดบุกกดบุกเอ้ากดเนี่ยกด,ก,ดกดบุกกดบุกกดบุกเลยถ้าผมยิงไม่ได้เนี่ยผมผมแพ้เลยนะเนี่ยหยองครับผมยิงไม่ได้คือผมจะเสียแต้มเสมอคือผมก็เสียแต้มเฮ้ยเฮ้ยยาอยาเฮ้ยโอ้ คอยดูนะภายในยี่สิบนาทีผมจะยิงเล่มนี้ให้ได้คอยดูแล้วคุณคอยดูเอ้ยภายในแปดนาทีผมไม่น่าเลยเขาโหดเกินไปตรงโอ้ยแบ็กซ้ายเอ้ยแบ็กขวาขึ้นมาไงเนี่ยโอไม่ทนันละไม่ทนันละผมว่าไม่ทนันละจบจบ ปโปรผีจบเย้ yeah! เป็นไงล่ะดูรับสวยทีตอนไม่เสมอไม่ยิงอย่างนี้คืออะไรบิลลินห,หมดติดเซฟ เมืม่ีว่ดแดงแตกแรงเราตุ่าเปล่ามไม่อยากตกแรงเลยเลยคมกลิบนะคะเมื่อกี้ยังไงไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมแถมให้อีกอีกรอบนะครับ ผมแถมให้กดพร้อมเลยคุณเป็นใครฮูอายูว่าเขาโหดแน่อนอน t ด e ะบอสติกเกอร์โหคนำทีมนะครับทีมเขาไม่มีใครเก่งเลยทีมผมโหดกว่าเยอะเลยแ่ว่าเขาไม่น่าโหดเขาเป็นผู้เริ่มเล่นที่พูดว่าอะไรก็มัน นี่เปิดทางนั้นมาเซนโลเอ้ยไม่ใช่กูเลลียะใช่ไหมไม่รู้นี่หมุนหมุนตัวเลยนี่มีโคมารับละเปิดไปเลยเฮ้ยโหดจัดเอ้ยเฮ้ย,ยไลกาาตามตามไม่ทันไลกาเฮ้ยเอ้ย,อย,อยหายร้อยหายร้อย อะไรเนี่ยโกหกออกมาไม่ทันนะครับไม่นา่าคุดเลยอ่ก<ๆ>็คุณไม่ทันอะไรอะไรโอ้แบตที่เหลือลนบบอน้องแบตบมเหือหกเปอร์เซ็นแล้วปิวลาฟินยา เฮ้ยหลวงคุณเนี่ยพี่เย็นกรเย็นก่อน,น,อนจะเอาประตูสองเลยหรอเอาประตูสองเลยหรอเฮ้เยเฮ้ย,ออยโอ้ตามสองลูกไม่น่าคุณเลยว่าเขา ลูกแรกนะ่ะเซฟได้ลูก2 2> สองซ้ำทำไมคอยดูนะผมจะชนะเกมนี้ให้ดูคอยดูดชิโนาโอ้ติดวิ่งไม่ไหนแค่ครึ่งแรกมันก็เล่นผมละ ตัวร้อนนะครับอี่อันออไม่ไม่เอออย่างนี้ยังนี้ที่เซฟพวกนี้ได้ไม่งั้นผมไม่อยากเล่นแล้ว อย่าพึ่งพี่อย่าพึ่งเปล่าหมดขอลูกนี้ขอขอพาวเวอร์รูกนี้ไม่ตรงเป้าเพื่อครึ่งนี้คือครึ่งของผมขนาดมันยังทำสองลูกได้โ oh, อ้ลอดลอดหนักใช่ไหมเดี๋ยวกา้ายิงยิงเลย อย่าลืมนะครับคลิปนี้ผมขอร้อยไ์เอ้ยนี่เชื่อเป็นผมรับเชื่อเป็นผมรู้ทันเอ้ยเสียบเลยเสียบเสียบมันเสียบมันเสียบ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 มันเสียบมันเสียบมันเฮ้ยเฮ้ยยิงดังเหมียวเอาอ่ะโกหผมโครหงุด เสีบสีบท A ิชพาไปาเอาเอาผมเตรียมตัวเสียแรงไน่เลยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นก่อนโอ้หรุรอเป่าคุณใครเนี่ยอะไรคุณ หัวร้อนับจังหวะนี้ผมไม่อยากเล่นแล้วรอบสุดท้ายผมต้องมาเจออะไรอย่างนี้ซิกซเว่นนาทีกดไลค์ผมด้วยผมถ้าผมยิงลูกนี้เข้าออเอา้าโอ้กดกดได้กดไลค์ชาวเร์ร โอ้ย oh. แย่งมันหลวงพี่แย่งมัน <Hey. S 2> นี่นี่แหละเขาเรียกว่ากรมตามนี่ลูกนี้ผมยิงเข้าคุณ oh! <You 're S 1> ต้องเอาไลท์ผมโอ้กดได้ไลท์ <the> ผมไม่ขออะไรผมแค่อยากได้ไลท์ไม่ขอนะครับขอแค่ไลท์ไลท์ อ้อห,นหนึ่งก็พอขอแค่ไร้หนึ่งจากคุณคนหนึ่งอ๋อลืมแต่เขาถานัด ผมผมไม่เล่นละมไม่อยากเล่นละเล่นเล่นไม่เล่น <c oughs> ปล่อยมันอัอนตัโนมือไปเลยหอกเล่นเียผมเสียใจมากนะครับ <c oughs> ผมไม่น่าเลือกเป็นแมนยูเลยบ๊ายบายนะครับทุกคนผมเสียใจมากนะครับ คนช่วยกดไลค์กดติตจำเพื่อช่วยให้ผมได้มีข้าวกินมีกำลังใจนะคะในการทำคลิปต่อไปนะครับถ้าคุณกดไลค์นะกับคุณจะให้กลางตังผมนะครับบ๊ายบายนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์ด้วย